สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สาวดำก็เข้าใจในความรู้สึกของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตัวสาวดำก็เช่นเดียวกันค่ะ สรุปแล้วเนี่ยก็รู้กันเนาะว่าเลขสวนธรรมไม่เข้าเลยค่ะ ไม่เข้า สองงวดติดแล้วค่ะ ไม่เข้า ไม่เข้าสัก ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สาวดำก็ทราบนะคะว่า เอฟ ซี ของสาวดำนั้นมีผู้มีแต่ผู้ใจบุญทั้งนั้นนะคะ ดูแลช่วยเหลือมาตลอด สาวดำก็มีความหวัง ที่สาวดำพูดไปทั้งหมดทั้งมวล สาวดำก็พูดตามที่พ่อปู่ท่านพูดนะคะ สาวดำก็สลบสไลค่ะ ไม่ได้สลบสไลอะไรนะคะ เพราะสาวดำคือสลบสไลสงสารค่ะ สงสาร เอฟ ซี มากนะคะ สงสาร เอฟ ซี และสงสารลูกบุญธรรมมาก เพราะว่าลูกบุญธรรมนั้นออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ไปไหนต่อไหนตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกนะคะ สาวดำก็เป็นคนตรงคนซื่อ ก็พูดตรงไปตรงมาค่ะ สาวดำก็ได้แต่คิดว่าท่านก็ให้ถูกมาหลายงวดแล้วเนาะ แต่ว่าก็ผิดไปสองงวด เอารออีก รออีกสัก ลองอีกสักตั้งหนึ่งค่ะ ลองอีกสักตั้งหนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ ลองอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราก็มารอกันอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม เราก็มารอกันอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ สาวดำก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็กะว่างวดนี้นะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาคม สาวดำรู้ในจิตใจของ เอฟ ซี ทุกคนว่ามีความผิดหวัง ก็โศกเศร้าเสียใจเฉพาะเลขสวนธรรมนะคะ เฉพาะเลขสวนธรรม คิดว่าเราบุญวาสนาเรายังไม่ถึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเลขพ่อปู่แม่ย่าก็คือหางเดียว ตั้ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือสองตัวนะคะ ช่วงที่ท่านได้เข้าติดต่อกันหลายงวด ท่านก็ให้หางเดียวอย่างนี้ งวดนี้ท่านก็ให้หางเดียวอย่างนี้ แต่ไม่เข้ามาสองงวดนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะคะสาวดำให้กำลังใจทุกท่านนะคะ เอาเป็นนั้นว่าเออเราถูก เมื่อไหร่เราก็ค่อยสานต่อนะคะ สานต่อความหวังสานต่อความฝัน ของสาวดำนะคะ เอฟ ซี ทุกคน ต้องรู้ใจสาวดำอยู่แล้วว่าสาวดำได้ ได้มีความมุมานะตั้งใจขนาดไหนกับกับ เอฟ ซี นะคะ จะสร้างสวนธรรม แต่รู้สึกว่า ถ้าหวยไม่เข้าเราก็ไม่มีปัญญาที่จะสร้างสวนธรรมต่อไปได้นะคะเพราะว่า ทุกที่เขาจะมีอ่านายทุน นะคะมีมีมีนายทุนมีเงินเป็นก้อนเป็นเป็นก้อนไว้สำรองนะคะ แต่ว่าสวนธรรมสาวดำนั้นไม่ได้มีนายทุน นายทุนของสาวดำก็คือ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สาวดำก็จะพูดไว้ตรงนี้เลยว่าสาวดำก็ก็ฟันฝ่ามาก็สองปีนะคะ หลังจากเสร็จที่วัดถ้ำนาคาก็มาที่นี่ตามคำสั่งพ่อปู่บอก นะคะ คือสองปีก็ได้นั่นแหละค่ะ ก็ก็ก็ได้ตามที่ท่านเห็นนั่นนะคะเริ่มตั้งแต่ขุดสระ ปลูกมะพร้าวปลูกมะละกอปลูก ชะอมปลูกมะม่วง ปลูกต้นแค ปลูกผักหวาน ในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะสาวดำก็ดำเนินมาได้ได้เห็นสวนธรรม อ่า มา งอกงอกงอกงามมาตามลำดับ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ สาวธรรมก็สาวดำค่ะขอโทษสาวดำก็จะลองอีกสัก พักนะคะ ถ้าว่าเลขสวนธรรมไม่เข้าสาวดำก็จะบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะว่า คือถ้า คือถ้าไม่เข้าอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่สาม ก็คงจะเดินหน้าไปไม่ไหวก็คือจะต้องจอดไว้นะคะ จอดไว้ ไว้มีเงินเมื่อไหร่ค่อยสานต่อนะคะ สาวดำ ก็คงจะต้องออก จากสวนธรรมนะคะ เพื่อไปหา เพื่อเพื่อออกออกจากสวนธรรมเพื่อไปหา ตัวเลขจากที่อื่นๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สาวดำก็คงจะต้องออกจากสวนธรรมอย่างแน่นอนนะคะสาวดำก็พูด คำไหนคำนั้นตรงไปตรงมาเหมือนที่สาวดำเคยบอก เอฟ ซี ว่า สาวดำจะไป หรือไม่ไปสาวดำก็บอกท่านสาวดำจะทำอะไรสาวดำก็บอก เอฟ ซี นะคะ สาวดำบอกบอก เอฟ ซี นะคะ ไม่เคยมีอะไรปิดบังค่ะ คือถ้าไปได้สาวดำก็สานต่อนะคะ ถ้าไปไม่ได้ก็ต้องจอดไว้อย่างนั้นนะคะ ก็ถือว่าบุญบารมีสาวดำไม่ไม่มีนะคะ ถือว่าบุญวาสนาสาวดำไปไม่ถึงฝั่ง ถือว่าบุญวาสนาสาวดำนั้น ไม่ถึงสวนธรรมนะคะ ที่ตัวเองคาดหวังไว้ สาวดำก็คงจะออกจากสวนธรรม ไปตลอนตลอนทุกหนทุกแห่งนะคะ คนเราเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องดิ้นรนนะคะ ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน รวมทั้งลูกบุญธรรมที่ดูแลคุณแม่มาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยอมรับความจริงนะคะ ในเมื่อบุญวาสนาสาวดำไม่ถึงฝั่ง ไปไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับชะตากรรมค่ะ ชีวิตสาวดำตัวคนเดียวอยู่แล้วนะคะ ในชีวิตก็ไม่เคยได้ นั่นชีวิตก็ตะลอนตะลอน ขึ้นเหนือลงใต้ อีสานกลางไปทั่วประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ผิดนะคะที่ไม่ใช่มันผิด คือว่ามันก็ไม่ผิดแปลก ชีวิตสาวดำก็ลำบากลำบนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ชีวิตสาวดำก็อยู่แบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ นะคะ ที่สาวดำพูด หมายถึงว่าสาวดำระบายความในใจสาวดำให้ให้ เอฟ ซี ที่รักได้ฟังทุกคนค่ะ เพราะสาวดำมีความตั้งใจมาก และมีความหวังมาก ที่จะสร้างทำสวนธรรมให้ถึงฝั่ง ที่สาวดำพูดหมายความว่าถ้าเลขไม่เข้าอีก ก็คงต้องจอดไว้นะคะ สาวดำเป็นคนเปิดเผยค่ะ พ่อปู่ท่านก็เสียใจค่ะ แม่ย่าท่านก็เสียใจ ว่าช่วยลูกช่วยหลานไม่ได้ ท่านก็เสียใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นเทพ ท่านก็มีพี่น้องลูกหลานเหมือนกันเนาะ ท่านก็ช่วยได้เท่าที่ท่านช่วยค่ะ เมื่อคืนนี้พอเมื่อเช้านี้ค่ะ ไม่ใช่เมื่อคืนขอโทษ เมื่อเช้านี้พ่อปู่ท่านก็มานะคะ ท่านก็บอกว่า พ่อปู่รู้ ว่าลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเสียใจ แต่พ่อปู่ท่านก็ได้เปิด ความในใจให้ฟัง นะคะ แล้วก็ในงวดนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมค่ะ ท่านได้ให้ตัวเลขเมื่อเช้านี้และท่านบอกว่า ถ้าไม่เข้าไม่ต้องมานับถือท่านอีกต่อไป ท่านพูดอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็มาเล่าให้ท่านฟังตามความจริงที่พ่อปู่ท่านพูด คือท่านเสียใจมาก ที่ ที่เลขไม่เข้า ท่านก็คงจะมีเหตุผลของท่านนะคะสาวดำก็ไม่กล้าถามท่านนะคะ ถามว่าสาวดำมีความรู้สึกยังไงเหมือนกันกับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ เหมือนกันกับ เอฟ ซี กับท่านผู้ชม สาวดำยิ่งตัวคนเดียวนะคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีคนดู เวลา เวลามีปัญหา สาวดำก็ไม่มีคนปรึกษา หวังหวังชีวิตบั้นปลายจะต้องอยู่ที่สวนธรรม นะคะ แต่รู้สึกว่ามันมันมันมีปัญหาตั้งแต่เริ่มแรก นะคะมันทุลักทุเลตุ้มปัดตุ้มเป๋มาตลอด แต่สาวดำก็สู้มาตลอด นะคะ สาวดำ ไม่เคยได้ ทาครีมไม่เคยได้เขียนคิ้วทาปากแต่งตัวเลยค่ะ คิดว่า สละทุกอย่างแล้ว แต่มันเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบอกขอบใจทุกคน ที่ยังรัก สาวดำที่ยังห่วงใยสาวดำอยู่นะคะ พ่อปู่ท่านได้ให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ ท่านบอกว่าถ้าไม่ออกตัวนี้ไม่ต้องมานับถือท่านอีกต่อไป ท่านพูดกับสาวดำแบบนี้ค่ะ พ่อปู่ท่านให้มาแล้ว ท่านให้เป็นเลขบน นะคะ พ่อปู่ท่านให้ศูนย์แปดสามค่ะท่านผู้ชม พ่อปู่ศรีสุโธท่านให้ศูนย์แปดสามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านพูดแบบนี้สาวดำก็พูดแบบนี้ ทีนี้เป็นคำพูดของสาวดำค่ะ สาวดำก็บอก เอฟ ซี ทุกคนให้ทราบเลยนะคะว่า ถ้าเลขในสวนธรรมไม่เข้างวดนี้ ก็จะเป็นสามงวด สาวดำก็จะออกจากสวนธรรมนะคะ ก็จะปล่อยสวนธรรมไว้อย่างนั้นแหละ ไม่มีใครมาสานต่อหรอกค่ะ เพราะว่าสาวดำไม่มีใคร มีแต่ เอฟ ซี ค่ะ สาวดำก็ ก็จะไปตลอนตลอนอยู่ทางไหน สาวดำก็ไม่ทราบนะคะ สาวดำสงสาร สงสาร เอฟ ซี ทุกคนค่ะ สงสารมาก พอสาวดำรู้ว่า เอฟ ซี ของสาวดำนี่มีแต่คนรักนับถือพ่อปู่สามแปดแปดรักเคารพนับถือพ่อปู่แล้วรักเคารพนับถือสาวดำทั้งนั้น มีอะไรน้อยมากก็ช่วยสาวดำมาตลอดช่วยจนได้เป็นศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ช่วยจนได้เป็นศาลปู่แม่ย่าไพลี ช่วยจนได้เป็นกระท่อมศาลาช่วยห้องน้ำช่วยทุกอย่างถนนหนทาง สาวดำเสียใจมาก เสียใจและใจหักนะคะเสียใจและใจหัก อยากจะพูดเหลือเกินค่ะว่าสาวดำเสียใจมากเสียใจมาก เสียใจมากถึงมากมากสงสาร เอฟ ซี มากค่ะสงสารตัวเองด้วยนะคะ สามศูนย์แปดสามนะคะเลขพ่อปู่ศูนย์แปดสามค่ะถ้าเลขไม่เข้างวดนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องมานับถือท่านท่านคงจะมีอะไรในใจนะคะตามที่สาวดำมองนะคะว่าที่สองงวดไม่ถูกเนี่ยท่านก็คงจะมีอะไรในใจของท่านขอขอให้ทุกๆท่านมีโชคค่ะอย่าลืมนะคะศูนย์แปดสามค่ะเลขพ่อปู่ศรีสุโธค่ะขอให้ท่านโชคดีค่ะเอาไปก่อนเพื่อนเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมีใครว่าท่านไปเอาเลขที่อื่นมานี่เลขพ่อปู่ค่ะ